น่ารักน่ารัก อยู่เมืองนอกมานานแต่ก็ไม่เคยลืมเลยว่าเราเป็นคนไทยไม่เคยลืมความ สำคัญของวัฒนธรรมไทยก็ผม รู้สึกตื้นตันมากที่ได้กลับมาเมืองไทยคราวนี้ได้ ความต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับก็จากประเทศนี้มานาน 27 กว่าปีก็ เหมือนเป็นฝันที่เป็นจริงที่ได้กลับมานะครับตั้งแต่ก่อนเครื่องลงแล้วมองออกนอกหน้าต่างเครื่องบินก็รู้สึกตื้นตันแล้วก็มี สำนึกถึงพระคุณของประเทศชาติ โอ้ยหนูร้องไห้ทำไมกลัวกลัวโอ้ยน้องกลัวครับโอ้ย ให้เขามีที่มาอยู่มาเรียนมา ดีฮะก็เป็น สำคัญ เจอนะครับแต่ ครับก็คิดถึงเมืองไทยก็ไม่ได้กลับมานาน 20 กว่าปีได้มา
ตื้นตันใจค่ะดีใจ เพราะท่านจากประเทศไทยไปนานแล้ว ความรู้สึกนะคะ ของตัวเองก็คือ ท่านก็เป็นเชื้อพระวงศ์
คิดถึงท่านชาย อยากให้ท่านกลับมาบ้านเกิดท่านค่ะอยากกลับมาให้ท่านกลับมาแผ่นดินไทยมาช่วยงานเสด็จพ่อของท่านค่ะ
น่ารักค่ะน่ารักจ้า ขอบคุณครับมาถ่ายรูปกับพี่ขอบคุณมากเลย ประทับใจมากครับประทับใจสุดๆ นี่คนนี้เก่งคนนี้เก่งกระโดดแล้วกระโดดแล้วชัยโย ขอบคุณ อยู่เมืองนอกผมก็ ใช้เวลาส่งเสริม วัฒนธรรมไทยเพื่อให้ฝรั่งเขารู้ว่าเรามีมรดกอันล้ำค่าเป็นสมบัติของประเทศเรา ก็กลับมาเมืองไทยคราวนี้ก็อยากจะหาความรู้เข้าตัวมากขึ้นเพื่อไปเผยแพร่วัฒนธรรมของเราในต่างแดนต่อไปครับก็ดีใจมากที่ได้กลับมาครับกราบขอบคุณมากครับ
เรา จัดอบรมเยอะ ด้วยการ เปิดศูนย์อบรมคนที่ทำงาน